ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสกลเดช วาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลห้วยกดอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับมีสาระดีๆจะบอกสาธุชนคนใจบุญนะครับที่จะเดินทางมาทำบุญนะโดยเฉพาะวัดนี้นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตานะครับหลวงพ่อที่กำลังจะบูรณะปฏิสังขรณ์ในการสร้างหลวงพ่อเชื้อที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดนี้นะเป็นซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์เดิมนะครับโดยคณะกรรมการเสียกึ่งนะครับและผู้ใหญ่ปิ่นนะครับที่อุปถากวัดนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการและพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าว่ามีอะไรกันบ้างภายในวัดในวาแห่งนี้นะครับขอเชิญติดตามผมไปนะครับ
ก็ ขอนอบน้อมได้องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญ ในธรรมทั้งหลายจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนและ ญาติโยมมีกัลยาณมิตรมีจิตเป็นกุศลที่จะร่วมบุญร่วมกุศล กับการสร้างหลวงพ่อเชื้อองค์ใหญ่ซึ่งทางวัดบำเพ็ญบุญของเราก็ได้ดำเนินการสร้างมา เป็นเวลาสามปีแล้วนะแต่ว่า มาช่วงภาวะนี้ก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า สถานการณ์ต่างๆของโลกก็ สู่ภาวะวิกฤตพอสมควรในหลายๆด้านแต่ว่าการก่อสร้างก็ยังหยุดค้างอยู่นะทางนี้ทางวัดก็ ยังค้างค่าแรงนะและค่าวัสดุอุปกรณ์อีกจำนวนมากเพราะฉะนั้น ก็เชิญท่านสาธุชนที่มีกำลังมีกุศลศรัทธาโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เชื้อหรือหลวงพ่อพระครูสุชัยบุญญาคมนะ แล้วก็หลวง พ่อสมุล้อมเตชะพโรที่ท่านได้สร้างศาลาการประเรียนนะวัดบำเพ็ญบุญไว้ นะแล้วก็ดำเนินการต่อมาโดยญาติโยมทายกอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาระยะหนึ่งจน ศาลาก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ ต่อมาก็มีงบที่มาช่วยจัด ปรับภูมิทัศน์จากหน่วยราชการบ้างจำนวนหนึ่งก็ทำให้วัดนั้น มีภูมิทัศน์ที่ดีขึ้นเชื้อองค์ใหญ่หรือหลวงปู่ เชื้อสุกาวโนนะซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์นะเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่มีกำลังศรัทธาที่จะพอสละนะ ปัจจัยมาสร้างนะหลวงพ่อเชื้อองค์ใหญ่ไว้เป็นที่กราบสักการะให้อนุชนรุ่นหลังหรือศิษยานุศิษย์ได้ เข้ามากราบและอธิษฐานขอพรนะ ก็มาร่วมบุญกัน วันนี้อาตมาก็ขออำนวยพรขออำนาจแห่งบุญกุศล อันมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอดีตเจ้าวาดวัดบำเพ็ญบุญอันมีหลวงพ่อคงยสถิโรหลวงพ่อ หลวงปู่เชื้อสุขวโน นะแล้วก็หลวงพ่อล้อมเตชะพโรผู้มี บุญญาธิการบุญญาบารมีเนี่ยที่จะได้ อาศัยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองอภิบาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่ร่วมบุญ ในการสร้าง รูปหล่อของท่านนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะความเจ็บอย่าได้ความไข้นะอย่ามีจงมีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็มั่งมีสีสุขจงทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านบุญสร้างกุศลกันนะครับเพื่อที่จะสร้างหลวงพ่อเชื้อองค์ใหญ่ นะครับเพราะว่าทางวัดก็มีทุนทรัพย์น้อยนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
สูงห้าสิบสี่เมตร
ห้าสิบสี่เมตรโอ้โห
ห้าสิบเจ็ดหน้าตักกว้างสิบเก้าเมตร
ใช้ทุนประมาณ
ใช้ทุนก็คงจะประมาณ ใกล้ๆร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่าล้านเชิญแวะมาไหว้และกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันนะครับดูในศาลาแห่งนี้มีสาระประโยชน์มากมายสวยงามมากมายนะครับจิตรกรรมฝาผนังและสิ่งต่างๆภายในวัดวันนี้ผมต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสกลเดชนะครับมีสาระดีๆประโยชน์มากมายบอกแก่สาธุชนคนในบุญนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ